มีปลาไหมเนี่ย เฮ้ย ใส่แม่งอากาศเกิน
โดนแล้ว
มีปลาไหม โอ้โห ไม่ใหญ่ว่ะ
จุ๊บเดียว
กระสง
เปิดหน้าเลย
กระสงครับ ไซส์ ประมาณครึ่งโลครับกระสง หยดน้ำแก้คันสีขาวครับ โอ้บานคีบแม่งบานสวยดีว่ะ <laughs> สุดยอด อะไร
ถ่ายภาพนิ่ง
กระสง